สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ ใครที่เขากำลังจะติดต่อคุณมานะ เพราะทนคิดถึงคุณไม่ไหวนะคะ ชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ ก็เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับตัวคุณเนาะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำต่างๆจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ ที่พลังงานของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ไพ่ขึ้น 9 ถ้วย ขออภัยค่ะ 9 เหรียญนะคะ 2 เหรียญค่ะ มีพลังงาน 9 ดาบนะคะ และก็มีพลังงานราชาถือเหรียญนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟเลยในช่วงเวลานี้นะคะ พยายามหาจุดสมดุลจุด balance ให้กับตัวเองอยู่เนาะ คือมันมองว่าคุณกำลังปรับอะค่ะในเรื่องของการให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆในชีวิตนะคะ การปรับการจัดลำดับความสำคัญ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ให้มันอยู่ในจุดที่มันโอเคขึ้น อยู่ในจุดที่สมดุลขึ้น อยู่ในจุดที่เราสามารถ manage จัดการเวลากับสถานการณ์ สภาวะแวดล้อมอะไรต่างๆ ได้ดีขึ้นนะคะ คือบางทีเราอยากทำบางสิ่งบางอย่างก่อน อยากทำบางสิ่งบางอย่างหลัง แต่ว่า กำหนดเงื่อนไขนะคะในชีวิตของเรามันอาจจะไม่ได้เอื้อ ให้เราสามารถทำแบบนั้นได้ขนาดนั้น ทีนี้เนี่ยมนว่าคุณกำลังอยู่ในโซนพลังงานที่ต้องมาปรับเปลี่ยนว่า ลองจัดสรรเวลาใหม่ไหมในอนาคต เราวันพรุ่งนี้วันมะรืนนะคะ เดือนหน้า step ถัดไป next week ควรต้องแบบ ยังไงจ๊ะ เวลาอะไรต้องทำก่อน อะไรต้องทำหลัง อาจจะเอาสิ่งที่แบบสำคัญขึ้นมาก่อนนะคะ คือเป็นการปรับอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ การจัดลำดับ priority ในชีวิตด้วยนะคะ ถ้าเมื่อก่อนเราสมมติ อุ๊ย เอาความรักนำเลย แบบว่าเรื่องราวของคนอื่นสำคัญก่อน เรื่องของเราเสมอมาก่อนเรื่องของเราเสมอแบบ ให้ความสำคัญกับตัวเอง ให้ความสำคัญกับครอบครัวอยู่ในจุดแบบหลังๆ แบบนี้มนว่าคุณปรับเปลี่ยน คือเหมือนหาช่วงเวลา manage เวลาแล้วก็ ปรับการจัดลำดับความสำคัญ priority ในชีวิตให้มันดีขึ้นด้วย มนเชื่อว่าหลายๆคนน่ะก็อยากที่จะเป็น priority แรกๆใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยทำไมเราถึงไม่เลือกนะคะ priority แรกในชีวิตเราให้เป็นของตัวเราเองอะ <laughs> เพราะว่าการที่จะให้คนอื่นมาแบบให้เราเป็น number one ก็เป็นเรื่องยากเนาะ เพราะว่าอันนี้เข้าใจนะ คือเรามองตามหลักความเป็นจริงว่า ชีวิตคนเรามีอะไรต้องทำเนาะ 1 2 3 นะคะ การงาน การเงิน ชีวิตส่วนตัว ครอบครัวอีก อุ๊ย มีเรื่องเต็มไปหมดเลยนะคะ คือชีวิตก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ในสถานการณ์ในแต่ละบุคคลเนาะ ถ้าบางคนรู้สึกว่า เฮ้ย เรื่องเงิน เรื่องงาน เราวางใจได้ใน step หนึ่งแล้ว ก็ทำไปตามเวลา ไม่ต้องแบบไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับมันมาก แต่มันก็ยังมีเรื่องของงานอดิเรก ความหวัง ความฝันอะไรของคุณเนาะ คือเรามีช่วงเวลาที่ ให้เราได้ เรียนรู้พัฒนาตัวเองอะไรอยู่เรื่อยๆอะค่ะ ฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะมาเปลี่ยนเบี่ยงเบนนะคะความสนใจมาให้ความสำคัญกับงานอดิเรกของตัวเองมากขึ้น ให้ความสำคัญกับการใส่ใจดูแลในเรื่องราวของสุขภาพมากขึ้น คือแบ่งเวลาได้ดีขึ้นน่ะ มันต้องบอกแบบนี้ แล้วมันก็ เหมือนกับทำให้หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในเวลาเนี้ยมันอยู่ในจุดที่ balance อยู่ในจุดที่ลงตัวมากขึ้น สมดุลมากขึ้นนะคะ ถ้าเมื่อก่อนแบบอุ๊ยออกไป hang out หรือแบบเจอเพื่อนตลอดเลย แบบมีเวลาอยู่กับตัวเอง อยู่กับครอบครัวน้อย มนว่าก็อาจจะปรับเปลี่ยนตรงนี้ไปนะคะ คือไม่ได้มองว่ามันดีหรือไม่ดีนะ แต่ว่าหลายๆอย่างพอปรับแล้วว่าคุณอยู่ในจุดที่รู้สึกมันโอเคขึ้น มันสบายขึ้น คือใช้ชีวิตได้ flow มากขึ้น คือเหมือนเราได้ปรับ การใช้ชีวิตมีการวางแผนชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ บางคนถ้าทำงานหนักไปแบบหนักหน่วงก่อนหน้านี้มนว่าก็มีการปรับสมดุลอะไรตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมนก็มองว่าตัวคุณน่ะ มองหา choice ตัวเลือกโอกาสทางความรักที่ตอบโจทย์มาเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่เติมเต็มความรู้สึกที่แบบเราก็โอเคอยู่กับตัวเองได้แล้ว independent แล้วสำหรับคนโสดนะคะ โสดสนิทไม่สนิทอะไรแบบนี้นะเรารู้สึกว่าคุณก็ balance กับตัวเองในระดับหนึ่งใน step หนึ่งแล้วนะ คือการเงินการงานนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้ามีใครเขาอยากจะเข้ามาก็เข้ามานะคะ แบบว่าไม่ได้ไปซีเรียสอะไร รู้สึกว่ามันก็เข้ามาได้ คือ แต่ว่าจะต้องตอบโจทย์คุณนะ <laughs> จะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่แบบคุณอยากเปิดใจให้นะ เพราะว่าคือเหมือนชีวิตคุณในตอนนี้ก็โอเคแล้ว ในระดับที่เราดูแลตัวเองได้น่ะ ฉะนั้นถ้ามาแล้วแบบอุ๊ยทำให้คุณแบบใช้ชีวิตคุณลำบากขึ้น ยุ่งยากกว่าเดิม อยู่ในจุดที่แบบอุ๊ยมันไม่ลงตุนไม่ลงตัว ไม่สมดุลเลยนะคะ เหมือนว่าคุณไม่ได้ไปโฟกัส choice นั้น <laughs> ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในช่วงเวลานี้อาจจะมีเรื่องอะไรให้คิดเนาะ มันมีความกังวล มีเรื่องอะไรที่ฟุ้งๆอยู่ในความรู้สึกนะคะ แบบว่าคิดวกคิดวนหรือมีการวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องราวบางเรื่องนะคะ บางคนเนี่ยส่งผลต่อในเรื่องของการนอนนะคะ คุณภาพ สุขภาพร่างกาย คุณภาพชีวิตอะไรหลายอย่างนะคะ ทีนี้มนมองว่าจะต้องมาตัดพลังงานอะไรตรงเนี้ย เรื่องราวที่มันเป็นความวิตกกังวลใจออกไป หรือเราจะต้องเคลียร์กับพลังงานส่วนนี้ตรงนี้นะคะ พลังงานขึ้นมามีราชาถือเหรียญเนาะ โอกาสพลังงานที่เรารู้สึกว่าชาวธาตุไฟเอง ชาวเมษสิงห์ธนู คุณน่าจะมองหาความสัมพันธ์ที่ สม่ำเสมอเรื่อยๆ แต่ให้ความชัดเจน คือรู้ว่ามั่นคงนะ ไม่ได้ไปไหนนะ อยู่ตรงนี้นะ ยังเป็นอะไรที่อยู่ในเวนี้ตรงนี้ เสมอนะ ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเรื่อยๆ ค่อยเป็นค่อยไป การทักทาย การ แสดงออก การทำอะไรของเขาคนเนี้ย มนมองว่าจะต้องแบบ เรื่อยๆอ่ะ ไม่ได้หายไป ไม่ใช่มาหายๆอย่างเงี้ย คือคุณ ไม่ชอบในเวนั้นนะคะ มันจะทำให้เกิดความรู้สึกกังวลใจได้นะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานนะคะ ของชาวธาตุไฟเป็นอย่างไรอีกเนาะ พลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในเวลานี้นะ Queen of Wands นะคะ มีพลังงานอัศวินถือถ้วยนะคะ มีพลังงาน The Hermit นะคะ แล้วก็มีพลังงาน Seven of Cups อุ๊ย สวยงามอ่ะ คือมนชอบไพ่สำหรับนี้นะ <laughs> คือจริงๆชอบทุกอันแหละค่ะ อันนี้ก็ค่อนข้างเป็นพลังงานความสดใสดีเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่า ตัวคุณในช่วงเวลานี้นะคะ ก็มีโอกาสค่ะ มีโอกาสทางความรักเข้ามานะคะ เข้ามาทักเข้ามาทายนะคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน7ถ้วยเลย เหมือนคนที่กำลังประเมินดูช้อยดูตัวเลือกต่างๆ ว่าอันไหน ช้อยไหน ตัวเลือกไหน คนไหนจะเป็นช้อยที่ใช่ จะเป็นช้อยที่ตรงใจ สามารถที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตจริงกับคุณได้ แล้วแบบไปกันต่อได้จริงๆ คือคุณอยู่ใน ช่วงเวลาที่กำลังประเมินดู option ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตอยู่นะคะ ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของความรักอย่างเดียวเนี่ย มนว่าในเรื่องของการงานคุณก็มีโอกาสในการที่จะได้เลือกตัดสินใจด้วยนะคะ คือมองว่าความรักเนี่ยคุณน่าจะมีใครเข้ามาทักเข้ามาทาย อยากที่จะสานสัมพันธ์หรืออยากจะ มาเป็นโอกาสในการเป็นช้อยเป็นตัวเลือกของคุณนะคะ แล้วก็เปิดโอกาสในการเป็นช้อยหรือว่าโอกาสทางความรักซึ่งกันและกันนะ ในช่วงเวลานี้นะคะมนว่าน่าจะมีคนที่เขามีบุคลิกภาพดีนะคะ มีความ friendly ดูขี้เล่นนะคะในลักษณะแบบในนี้เลย ถ้าเห็นภาพก็คือจะนึกภาพออกเนาะ ดูดีนะคะ จะแต่งตัวดี บุคลิกภาพดี แล้วก็เป็นที่จับตาของหลายๆคน มนมองว่าเขาเป็นคนที่อัธยาศัยดีด้วย ค่อนข้างที่จะ เข้ากับคนอื่นได้ง่ายแล้วที่จริงภาพเขาก็วาดออกมาได้แบบว่าค่อนข้างสื่อถึงบุคลิกลักษณะของคนคนนี้นะคะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยคนคนนี้เข้ามาจะเจ้าชู้ไหม จะแบบว่า จะจริงใจไหม จะยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะเขาค่อนข้างดู friendly ขี้เล่นนะคะ เข้ากับคนอื่นได้ง่ายประมาณนั้นน่ะ ก็มีหลากหลาย choice option ตัวเลือกเข้ามาจ้า แล้วก็ตัวคุณน่ะมนว่าหรือคนที่เข้ามาในช่วงเวลาเนี้ยนะคะ ก็จะมี choice ที่เขาแบบ คุณรับรู้ได้ถึง passion พลังงานความรู้สึกนะคะ หรือว่า เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงเนาะในเรื่องของการงาน เป็นคนที่มีเป้าหมายและมี passion ในการที่แบบ อยากไปต่อ อยากไปใน way ที่ตั้งเป้าตั้งแผนเอาไว้นะคะ หรือถ้าเป็นพลังงาน ของตัวคุณในเวลานี้มนว่าคุณก็แบบโฟกัสที่การงานค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจแล้วรอคอย choice หรือว่า โอกาสที่ใช่จริงๆ รู้สึกมี passion ร่วมประมาณนี้ค่ะ พลังงานขึ้น The Hermit นะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่มีโลกส่วนตัวของตัวเองเหมือนกัน มีสิ่งที่ชอบ มีสิ่งที่สนใจนะคะ บางคนเนี่ย ชาวธาตุไฟเองนะ ชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณสนใจในเรื่องราวของการศึกษา การเรียนต่อนะคะ การ take course อะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นการต่อยอดหรือว่า เป็นการหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ให้กับตัวเอง คือช่วงเวลานี้น่ะ น่าจะโฟกัสกับเรื่องราวความสนใจของตัวเองอย่างเต็มที่มากๆเลยเหมือนกันนะ สำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ ทีนี้เป็นอย่างไรอีกพลังงานเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ชาวธาตุไฟนะคะ พลังงาน ของคนที่เขาจะมีการ ติดต่อสื่อสารมาหาคุณเนี่ย เพราะว่าทนคิดถึงคุณไม่ไหวเนี่ยนะคะ พลังงานเขาจะเป็นอย่างไร อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน พลังงานของคนคนนั้นนะคะ พลังงานเขาเป็นอย่างไรเอ่ย คนที่จะติดต่อมาหาชาวธาตุไฟนะคะ เพราะว่าทนคิดถึงคุณไม่ไหวนะ ไพ่ขึ้น Seven of Swords นะจ๊ะ ยังไงคะ โอ้ สามดาบ 9ถ้วยค่ะ มีพลังงานอะไรคะ และก็6ไม้เท้านะคะขึ้นมานะ พลังงานของคนที่เขาจะติดต่อสื่อสารมาถึงคุณนะคะ เพราะว่าทนคิดถึงคุณไม่ไหวเนี่ยนะ พลังงานก็จะว่าชัดก็ชัดนะ คือเรารู้สึกว่าเป็นคนที่น่าจะเคยมีประเด็นกันมาก่อนก็ได้ค่ะ ในเรื่องราวของปัญหา นะคะ เป็นประเด็นปัญหาแหละ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ขึ้น3ดาบนะคะ 3ดาบขึ้นมา มีในเรื่องของการ อยากขอโทษนะคะ การอยากแบบให้ยกโทษ หรือว่าการขอโอกาส ขอแบบมีการ healing อะ การปลดล็อก ปัญหาให้รู้สึกว่ามีความเป็นอิสระกับปัญหาหรือสิ่งนั้นๆมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นพลังงานในรูปแบบนั้น ทีนี้เนี่ยทิศทางมันอยู่ในจุดของการ น่าจะอยู่ในพลังงานการฟื้นฟูความรู้สึกสักอย่างหนึ่งนะ คนคนนี้นะคะ น่าจะเป็นการ healing เยียวยาความรู้สึกของตัวเองอยู่ในเวลานี้ด้วยก็ได้นะคะ คนที่เขาอยากจะมีการติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะ มนว่ามีพลังงานคนที่เขาอยากขอโทษคุณด้วย แล้วก็ Seven of Swords ขึ้นมา เพราะว่าคนคนนี้อ่ะเขามีความระแวดระวังในความสัมพันธ์นะคะ คือรู้สึกว่าเขาอยู่ในพื้นที่ที่แบบไม่ปลอดภัยอ่ะ แบบ ไม่มีความสบายใจอ่ะ รู้สึกหวาดระแวงอะไรแบบนี้ค่ะ ในความรู้สึกเขานะคะ อยากจะปลดล็อกพลังงานอะไรตรงนี้มนว่าพอขึ้นคู่กับ3ดาบเนี่ยนะคะ น่าจะมีความเศร้า มีความผิดหวัง มีความเสียใจเกิดขึ้นในความรู้สึกของตัวเขานะคะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยเป็นพลังงาน9ถ้วยขึ้นมาความสุข ความรู้สึกว่าเขาพยายามที่จะพอใจ ในชีวิตของตัวเขาเองในช่วงเวลานี้อะ คือแบบเหมือน พยายามที่จะแบบแฮปปี้อะ จริงๆถามว่าตัวเขาสุขแบบสุดไหม มันก็ไม่ได้สุดอะ แต่ก็พึงพอใจกับณช่วงเวลานี้อยู่ มันก็ไม่ได้แย่มากจนแบบ เขาเครียดจนเกินไปขนาดนั้นน่ะค่ะ คือมนมองว่าในเวลานี้เขาน่าจะเริ่มตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตตัวเองแล้วว่า เราอยากมีเป้าหมายในความสัมพันธ์ประมาณนี้นะ อยากจะมีทิศทางในการได้ไปต่อกับความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะต้องทำยังไง จะต้องพยายามในรูปแบบไหน ถึงจะได้แพลนไปจนถึงจุดที่เรียกได้ว่าเป็นการประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ในแบบที่ตั้งไว้จริงๆ ถ้าพูดถึงพลังงานเป็นพลังงานเหมือนว่าเขาอยากไปต่อนะ เดี๋ยวเรามาดูขยายเพิ่มเติมแล้วกันว่า จะยังไงเนาะ ขอดูพลังงานนะคะของคนคนนี้เพิ่มเติมหน่อยนะคะ คนที่เขาจะ ติดต่อคุณมาเนี่ยเพราะคิดถึงนะคะ ทนคิดถึงคุณไม่ไหวนะ ชาวธาตุไฟมาดูซิ พลังงานของเขามันขอขยายเพิ่มเติม อุ๊ย ไพ่1เหรียญสวยมาก เราได้1ถ้วยด้วย <laughs> ทุกคน 1เหรียญ 1ถ้วย 8ดาบ ยังไง เด็กถือถ้วยนะคะ พลังงานคนคนนี้นะ ผมว่าเขามีกำแพงทางความรู้สึกนะจ๊ะ มีอะไรที่เป็นข้อจำกัดของตัวเขาเองที่ทำให้เขาไม่กล้านะคะ ฉะนั้นเนี่ยการที่เขาจะติดต่อสื่อสารมาเนี่ย คือมนว่าแบบเต็มที่ละ คือมันสุดแล้วของเขาจริงๆอะค่ะ คือแบบเขาต้องทลายกำแพงของตัวเองด้วยในการที่แบบ จะกล้าออกมาเพื่อติดต่อสื่อสารมาถึงคุณนะ มนมองว่าคนคนนี้น่าจะมีอะไรที่ตรงใจหรือตรงไทป์คุณอยู่เหมือนกัน ไม่มากก็น้อย ตรงไทป์ตรงสเปคมีอะไรที่รู้สึกว่าคนคนนี้เหมือนแบบมีคุณสมบัติอะไรบางอย่างที่ ค่อนข้างตรงใจเราบ้างเหมือนกัน บุคลิกภายนอกก็ได้ รูปร่างหน้าตาอะไรต่างๆนะคะ คุณสมบัติที่มี แล้วก็มนมองว่าเขาเป็น โอกาส แล้วเขามีข้อเสนออะไรบางอย่างที่จะหยิบยื่นให้กับคุณด้วย เป็นโอกาสทางความรักที่จะมีการหยิบยื่นให้แก่กันและกันนะคะ ทีนี้นะ มองว่า เขาอยากเริ่มต้นหรือว่าอยากที่จะพูดคุยกับคุณให้มากขึ้นน่ะ ไม่งั้นก็ไม่ติดต่อสื่อสารมาเนาะ เป็นการอยากขอโอกาสในการเริ่มต้นหรือมีการสื่อสารอะไรกันที่มากขึ้นกว่านี้ค่ะ เป็นพลังงานในรูปแบบของการอยากเรียนรู้นะ คือเรารู้สึกว่าก็เป็นพลังงานในรูปแบบของการ Open Heart ด้วย ตัวเขาในเวลานี้เองก็ต้องเปิดใจ ตัวคุณเองก็ต้องเปิดใจ มันถึงจะมาแบบ ต่อกันติดอะ แต่ในช่วงเวลานี้มนว่าเห็นคนที่เปิดใจก็คือตัวเขา <laughs> ตัวเขาในเวลานี้จะทลายกำแพงตรงเนี้ยของตัวเองเนี่ย เพื่อมาเปิดใจในการอยากที่จะพูดคุยกับคุณจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราขอดูกันเพิ่มเติมนิดนึงว่า ทำไมเขาถึงติดต่อนะคะมาหาคุณ ทำไมถึงคิดถึงคุณในเวลานี้อะ เรามาดูซิ เหตุผลที่เขาติดต่อมาเนี่ย ไพ่ขึ้นอัศวินถือเหรียญนะคะ มีไพ่ขึ้นพลังงาน 9ไม้เท้า ยังไงอะ The Hierophant เหรอ 8ถ้วย โอ้โห จริงๆไพ่สวยงามนะ บางทีพลังงานที่เป็นแบบ ไม่ได้แบบเป็นพลังงานความสดใสมาก มันก็มีความรู้สึกว่าทุกคนมีเหตุผลในการตัดสินใจของตัวเองนะคะ ทีนี้เนี่ยมองว่า ในการติดต่อสื่อสารเนาะ ที่เขาตัดสินใจในการจะติดต่อสื่อสารมาถึงคุณเนี่ย คิดถึงคุณจนทนไม่ไหวเนี่ย มนว่าเพราะเขาคิดว่าคุณน่าจะเป็นการแบบเลือกตัดสินใจนะคะ ชาวธาตุไฟ คุณอาจจะแสดงออกด้วยการตัดสินใจเลือกเดินหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้แล้ว หันหลังให้กับเขา บางคนอาจจะไม่ได้สนใจข้อความ ไม่ได้ติดต่อเขา ไม่ได้โทรหา ไม่ได้มีconnection อะไรเลย หรือหมายถึงว่าไม่ได้ใส่ใจเรื่องราวของเขาเลย บางสิ่งบางอย่าง หรือว่ามันไม่มีอะไรที่สื่อถึงตัวเขาเลยค่ะ อารมณ์ความรู้สึกของคุณ หรือว่าการอัปเดตเรื่องราวชีวิตอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่า คนคนนี้เขามามองเขามาส่องอยู่ เขาประเมินความสัมพันธ์อยู่ กำลังประเมินสังเกตการณ์อยู่นะคะว่าตัวคุณเป็นยังไง ช่องทาง Social Media เป็นยังไง ใช้ชีวิตยังไง รูปแบบไหน ทีนี้มันก็อยู่ในจุดของการที่พอดูพอส่องแล้ว ตัวคุณเหมือนเดินออกไปอย่างมีความสุขด้วย ตัวคุณเหมือนเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ด้วยแบบความไม่ทุกข์อะ อะไรแบบนั้นนะคะ ทำให้ตัวเขาน่าจะ รู้สึกได้ถึงพลังงานตรงนี้ ว่าเขาเลยมีการที่จะติดต่อสื่อสารมาถึงคุณเนี่ยนะ มันเป็นพลังงานของการมองการส่องมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วมนว่าการที่เขาตัดสินใจในการที่จะมีการ take action อะไรเนี่ย เขาก็คิดมาแล้วแหละ ว่า way ไหนมันถึงจะโอเคที่สุด เพราะเขาน่าจะคิดว่าคุณเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปแล้ว หรือว่า หันหลังให้กับตัวเขาแล้วจริงๆนะคะ ไพ่ขึ้นพลังงานอัศวินถือเหรียญนะคะ เหมือนความรู้สึกเขาเนี่ยยังอยาก support อยากพูด อยากคุย อยากจะ มีการแบบได้เรียนรู้กับคุณอยู่เลย ประมาณเนี้ย หรือว่า มันมีพลังงานณจุดหนึ่งอะ ถ้าก่อนหน้านี้เป็นประเด็น เป็นปัญหาอะไรที่แบบ เฮ้ย ยังปล่อยวางไม่ได้เลย แล้วยังถือทิฐิ ยังมีอีโก้ ยังมีความเป็นตัวตน มองว่า เฮ้ย ตัวเองไม่ผิดอะไรเลย ในการที่คุณก้าวเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ หรือว่า ตัวเขาไม่ได้ผิดอะไรเลยในการที่ทำให้เกิดการจบลงของความสัมพันธ์นี้ มนว่าพอเขาวางอะไรบางอย่างลงแล้วอะค่ะ The Hierophant เนาะ มนว่าพอเขาวางอะไรต่างๆ มีการปล่อยวาง มีเรื่องราวอะไรต่างๆเกิดขึ้นนะคะ ก็เป็นทิศทางที่เรารู้สึกว่าโอเค รับรู้ได้ว่า จริงๆที่ผ่านมาเราเองก็ผิดเหมือนกันนะ ประมาณนี้คือรู้สึกว่าเขาปล่อยวางอะไรแล้วเขาคิดได้เยอะขึ้นนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ มันขอดูหน่อยว่านะคะ เขาจะมีการติดต่อสื่อสารคุณมาด้วยเรื่องราวของอะไรคะ คนคนนี้เขาจะติดต่อสื่อสารนะคะ มาหาชาวธาตุไฟเนี่ยด้วยเรื่องราวของอะไรเอ่ย ไพ่ขึ้น Judgment โอ้โห สองถ้วย My God 8เหรียญ Seven of Wands นะคะ วางเป้าหมายไว้แล้วค่ะ แล้วบอกเลยเป้าหมายท้าทายด้วยนะคะ สิ่งที่ท้าทายคืออะไร คือตัวคุณนั่นแหละ คือความรู้สึกของตัวคุณนะคะ พยายามเยอะเลยนะคะ จะทำอะไร จะติดต่อมาด้วยเรื่องอะไร เหมือนว่าติดต่อมาพยายามค่ะ พยายามในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ไปให้ถึงเป้าหมาย ไปให้ถึงปลายทาง อยากจะเคลียร์ อยากจะพูด อยากจะทำให้สามารถไปกันต่อ หรือว่ามีการฟื้นฟูความรู้สึก healing พลังงานอะไรเก่าๆ ฟื้นฟูความรู้สึกเก่าๆขึ้นมา อยากพูดคุยกันด้วยเหตุและผล อยากให้การตัดสินใจที่จะเกิดขึ้นต่อจากเนี้ย มันแฟร์ทั้งสำหรับตัวเขา ทั้งสำหรับตัวคุณนะ เป็นพลังงานของคนที่อยากมีพลังงานการฟื้นฟูสิ่งเก่าๆขึ้นมาได้ด้วย แล้วก็มองว่าคุณเป็นโอกาสทางความรัก คุณเป็นโอกาสทางความรักของเขาค่ะ มันว่าเขาคงไปตกผลึกกับตัวเองในแง่มุมหนึ่งที่มองว่า คุณเนี่ยคือ ไลฟ์สไตล์ความชอบอะไรต่างๆ อาจจะเข้ากันกับเขาได้มากที่สุดแล้วแหละ เป็นอะไรที่แบบเป็นโอกาสที่เขาอยากพยายามค่ะ ไพ่ขึ้นมา7ไม้เท้า ถ้าเขากลับมาครั้งนี้นะคะ คนที่จะติดต่อคุณมาเพราะทนคิดถึงคุณไม่ไหวเนี่ย มนว่าเขาจะพยายามในความสัมพันธ์นี้มากๆ ไพ่ขึ้นพลังงาน7ไม้เท้าจะแสดงออกให้คุณเห็นว่าเขาแบบโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณสุดๆเลย พยายามและอดทน นี่ไพ่ขึ้นมาเป็นพลังงานแบบนี้เพราะมนรู้สึกว่า8เหรียญขึ้นมา ทั้งพยายามทั้งอดทนมีจุดที่เป็น จุดที่จะพยายามเพื่อความสำเร็จอะไรบางอย่างนะคะ กับสิ่งที่แพลนไว้ขอโอกาสในความรักครั้งนี้กลับคืนมาอะไรประมาณนี้ฟื้นฟูความรู้สึกเก่าๆ พลังงาน Judgment ขึ้นมาด้วยเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแล้วตัวคุณน่ะความรู้สึกเวลาที่เขาเข้ามาพยายามในความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือว่าการที่เขาเริ่มที่จะมีการ take action แล้วพลังงานความรู้สึกของตัวคุณน่ะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน ไพ่ขึ้นพลังงานสี่ดาบ โอ้คุณไม่ได้ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น คุณไม่ได้ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น คุณมอง คุณส่อง คุณประเมินสถานการณ์ไปเรื่อยๆ ไพ่ขึ้นมี Page of Swords Seven of Pentacles นะคะ 7 เหรียญ แล้วก็มี The World มี 5 ถ้วยขึ้นมา คุณเองก็เสียดายแล้วค่ะ แล้วที่ผ่านมาทำไมไม่ตัดสินใจให้ดี ทำไมไม่อะไรแบบนี้นะคะ คุณเองก็รู้สึกเสียดายแหละ แต่ว่าพลังงานมันเหมือนคุณมอง คุณส่อง คุณประเมินความสัมพันธ์ไป แล้วก็ดูว่า แล้วมันเข้ากันได้ไหมล่ะ เป้าหมายมันไปทิศทางเดียวกันได้ไหมล่ะ ดูคุณนิ่งมากเลยตอนเนี้ยไพ่ขึ้นสี่ดาบ มนว่าทิศทางความสัมพันธ์มันไม่ได้เป็นไปใน ทิศทางที่คุณแบบโอ้โฮเปิดโอกาส welcome อย่างเต็มที่ แต่คุณมองคุณส่อง คุณประเมินไปว่าเขาจะทำยังไง หรือว่าเป็นยังไงต่อ หรือความสัมพันธ์มันไปในทิศทางไหนได้ไหม ประมาณเนี้ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมแล้วคุณจะทำอย่างไรไหมคะ Hierophant Knight of Wands นะคะ มีไพ่ขึ้นพลังงาน 8 ไม้เท้าค่ะ The Magician นะคะ เพราะว่าคุณเข้าใจนะ คุณจะมีการติดต่อสื่อสารกลับไป คือถ้าเขาทักมาคุณก็จะตอบกลับนั่นแหละ ไม่ได้แบบถึงขนาดว่า อุ๊ย ไม่สนใจเพิกเฉยขนาดนั้น คือเรามองว่าคุณปลงปล่อยวาง เป็นพลังงานคนปล่อยวาง เป็นพลังงานคนที่ปลงกับปัญหาเรื่องราวสถานการณ์ต่างๆ มีทิศทางของ passion ความรู้สึกข้อความ คุณก็จะได้รับเร็วๆนี้ต้องบอกแบบนี้ แล้วก็รู้สึกว่าคุณก็จะมองอะไรในทิศทางที่เป็นภาพกว้าง เป็นเป้าหมายอะไรปรับได้ก็ปรับ คือคุณมองว่าคือคุณก็ไม่ได้ เป็นคนที่แบบเป็น best version แบบว่าแล้วจนปรับไม่ได้ คือคุณรู้สึกว่าอะไรที่ปรับแล้วมันเป็นไปตามเป้าหมายที่ดีก็ปรับ เป็นพลังงานความรู้สึกที่คุณอาจจะ take action ในเรื่องราวของการเติมเต็มความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ แล้วก็พูดคุยกัน มีการปรับกัน มีการพูดถึงเป้าหมายอะไรต่างๆ ร่วมกัน แล้วก็เคลียร์กับปัญหาต่างๆ ไพ่ขึ้น Hierophant นะคะ ยังไม่ได้เห็นถึงจุดที่แบบไปต่ออะไรแบบนั้นนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าไพ่อยากบอกหรือให้คำแนะนำอย่างไร นะคะ กับคุณบ้างนะ ระหว่างชาวธาตุไฟแล้วก็คนที่เขาจะติดต่อมาเนี่ยนะคะ ไพ่ขึ้นพลังงานเด็กถือถ้วย มี1ถ้วย 6ไม้เท้า ซึ่งพลังงานแบบดีนะ Wheel Fortune The Chariot นะคะ ช่วงเวลานี้วางแผนนะคะ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตของเราเนาะ โอกาสทางความรักที่เกิดขึ้นนะคะ มันมองว่าอะไรที่เป็นเป้าหมายอย่าละทิ้งนะ ความพยายามความสำเร็จนะคะ มีโอกาสที่จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ เลือกโอกาสที่ใช่นะ เพราะก่อนหน้านี้เราเปิดมามีพลังงานที่คุณได้มี โอกาสในการเลือก ช้อยเลือกตัวเลือกแบบ โอ้โห มากมายเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีโอกาสในการเริ่มต้นความรักจริงๆ แต่ช่วงเวลานี้อาจจะต้อง planning วางแผนให้ดีนะคะ ว่าเป้าหมายของเราจริงๆคืออะไรนะ เลือกคนที่ตอบโจทย์และตรงใจคุณที่สุดนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า energy พลังงานนะคะไพ่เขาอยากจะบอกอะไรกับชาวธาตุไฟบ้าง ให้พลังงานกับชาวธาตุไฟหน่อยเป็นอย่างไรคะ น่าจะได้มีการตัดสินใจเกิดขึ้นเร็วๆนี้ไหมความแฟร์ความยุติธรรมนะคะ ช่วงเวลาในการที่จะมีความสุขว่าคุณมี คืออย่ามองแต่ปัญหานะ เรารู้สึกว่าอะไรที่เป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจ ความถูกต้อง ความแฟร์อะไรต่างๆ ที่คุณรอคอยในความสัมพันธ์มันว่ากำลังจะมาแหละ แล้วก็อยากให้ช่วงเวลานี้คุณเป็นตัวของตัวคุณเองด้วยนะคะ โอเค มาดูลัคนาราศีกัน ลัคนาราศีเนาะที่เขาจะติดต่อสื่อสารมาถึงชาวธาตุไฟเนี่ยเป็นลัคนาราศีอะไรบ้างคะ ชาวกุมภ์นะคะ ชาวกรกฎ ชาวตุล กรกฎ ทุกคนพิจิกประมาณนี้นะคะ เมื่อกี้กรกฎซ้ำนะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ